เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบหกนาที อาร์ชบิชอป พอล ชังอินนัม เอกอัครสมณทูตแห่งนครรัฐวาติกันประจำประเทศไทย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกแทนพระองค์ พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสาส์นตราตั้ง เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที พลอากาศเอกนภาเดชทูปะเตมี ผู้บัญชาการทหารอากาศ ประธานกรรมการมูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์ นำคณะกรรมการมูลนิธิ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ของกองทุนมูลนิธิ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ต่อจากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทดังนี้ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง ยี่สิบสาม นิ้ว เนื้อนวโลหะสำริด เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเตชบุญนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย ประธานกรรมการจัดสร้างพระพุทธรูปไภสัชยะ คุรุไวทูรยะ ประภาตถาคตพุทธเจ้า และคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพุทธรูปไภสัชยะ คุรุไวทูรยะ ประภาตถาคตพุทธเจ้า ขนาดหน้าตักกว้าง เก้า นิ้วแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พลโทนายแพทย์ธำรงรัตน์แก้วการ ที่ปรึกษามูลนิธิมหาวชิราลงกรณ์และคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายรูปหล่อครูบาศรีวิชัย สิริวิชโยภิกขุ ขนาดหน้าตักกว้าง เก้า นิ้ว หล่อด้วยเงิน รุ่นศิระวิชยานุสรณ์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปี ซึ่งจัดสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปีชาตกาล วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปยังพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอกาสนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ในการนี้เสด็จขึ้นหอพระสุราลัยพิมาน ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ บูชาพระพุทธรูปสำคัญ พระบรมสารีริกธาตุ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณ พระราชทานเงินแก่ข้าราชการผู้ทำหน้าที่โหรหลวงบูชาเทวดานพเคราะห์ แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอพระธาตุมณเฑียร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิ สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช พระอัฐิพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระจันทบุรีนฤนาถ พระอัฐิพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ พระอัฐิหม่อมเจ้าอัปสรสมานกิติยากร และอัฐิหม่อมหลวงบัวกิติยากร แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระวิมานพระสยามเทวาธิราชทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง บูชาพระสยามเทวาธิราช จากนั้นเสด็จออกพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูป เทวรูป เทวดานพเคราะห์ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้น บูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้าและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา และพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมแต่วันก่อน จำนวน เก้าสิบหก รูป ถวายพระพรจบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหาร แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และสมเด็จพระราชาคณะ นอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระราชวงศ์ องคมนตรี และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ประเคนจนครบ เก้าสิบหก รูป จากนั้นทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศ พระราชทานเจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม เจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาศีล พระมงคลสุทธิวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร ถวายศีล ถวายพระธรรมเทศนาเรื่อง สังคหวัตถุกถา จบ สมเด็จพระราชาคณะนำถวายพระพรคาถาพิเศษ เนื่องในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม บูชากันเทศแด่พระมงคลสุทธิวงศ์ และทรงประเคนผ้าไตร ย่ามที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมจตุปัจจัยไทยธรรม แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะเจ้าคณะรอง และพระราชาคณะ จนครบ เก้าสิบหก รูป ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงกราบที่เครื่องนมัสการ หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ